อยู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศงานทอดกฐิน
ไปวัดสุเรา ครับ
ที่วัดป่าอำเภอสูงเนิน พาพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ก็สดชื่นมากๆเลยพี่น้องเนี่ย
เพื่ออย่าง
พี่น้องมาทำบุญอย่างมากอย่างมายเนี่ยอนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องด้วยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย พี่น้องก็มากันอย่างมากอย่างมายเลยพามาชมบรรยากาศรอบๆนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยสดชื่นมากๆ
อ่าครับเดี๋ยว อ่าครับลงทะเบียนแล้วก็มาตั้งที่โต๊ะใหญ่เลยนะครับ
ชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะนี่
อ่าที่ลงทะเบียนแล้ว
สวยงามมากๆเลยพี่น้องเนี่ย
ว่าท่านอยู่
บรรยากาศอย่างดีเลยนี่
ชุมชนไหนก็แจ้ง
พี่น้องก็มาทำบุญกันอย่างมากอย่างมายเนาะพามาชมบรรยากาศเนาะนี่
เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเราจะได้ลง ได้ถูกต้อง ก็ขอความกรุณานะครับ
บรรยากาศอย่างดีเลย
ลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนก่อน
พี่น้องก็มา พี่น้องก็
ครับ
มาทำบุญกันอย่างมากอย่างมายเอาก็
ที่โต๊ะเลยครับ
เอากฐินมาวางไว้เต็มเลยนี่กฐินมาวางไว้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่โอ้อย่างดีเลยพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องไปดูไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
ที่จังหวัด
มาชมบรรยากาศ
มา
งานทอดกฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนินนะพี่น้องเนาะนี่ พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่
ครับ ถ้าเป็นร่ม โพธิ์ทองแล้วก็
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศอย่างดีเลยตอนเช้าๆเดี๋ยวสดชื่นมากๆเลยเนี่ย
แขกที่มาร่วมพี่น้องที่มาร่วมนะครับ ท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารก็เรียนเชิญนะครับ ที่ โรงทาน
พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่วัดป่าอำเภอสูงเนินพี่น้องเนาะ
ที่
พาพี่น้องมาดูมาชม
โรงทานนะครับมีบริการท่านอยู่
วันนี้ก็มีโรงทานด้วย พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ ที่วัดป่าอำเภอสูงเนิน โมทนาบุญนะครับ โมทนาบุญด้วย บรรยากาศตอนเช้าครับผม
สวัสดีครับ ขอเชิญชวนนะครับ มาทอดกฐินที่วัดป่าสูงเนินของเรานะครับ เช้าวันนี้นะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ติดนะครับ ที่สูงเนินสูงเนินของเรานะครับ วัดป่าสูงเนินนะครับ ขอบคุณมากครับ
สิงคโปร์
ขอเชิญนะครับ
ครับก็พามาชมบรรยากาศ
อ่าลองจีนคิวยาวหน่อย
งานทอดกฐิน
คิวยาวหน่อย ครับ
ที่วัดป่าอำเภอสูงเนินครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย อ่าพี่น้องก็มาทำบุญกันอย่างมากอย่างมายเนี่ยเอากฐินมาวางไว้เต็มเลยเนี่ย ก็ชวนเชิญเด้ออุบาสกอุบาสิกามา มาร่วมทำบุญด้วยเนี่ยป้านางก็มาด้วยเนาะป้านางนี่ มาทำบุญด้วย อุบาสกอุบาสิกามาร่วมทำบุญแล้วสี่วัดป่าสูงเนินสี่โมงเช้าเนาะ สี่โมงเช้าวันนี้มาทำบุญกันเด้อพี่น้องเด้อมาทำบุญกันเด้อเนี่ย
อ่ามาเลยรถมาเลย ครับ อ่าทางนี้ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
มาชมบรรยากาศ
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย อ่าตรงนี้ขอทางหน่อยครับเดี๋ยวรถเข้ามา
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยที่วัดป่า พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ วันนี้ก็มีงานทอดกฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนินนะพี่น้องเด้อนี่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ พี่น้องก็มาให้กำลังใจแล้วมาทำบุญอย่างหลายเลยนี่พาพี่น้องมาดู มาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ ต้นกฐินก็วางไว้เต็มเลยเนี่ย
ต้องหนักเลย
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่
หนักที่
จากช่องพรไพศาล Channel เด้อพาพี่น้องมาดูมาชมกัน บรรยากาศตอนเช้า
เนาะ
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ที่วัดป่าอำเภอสูงเนินนะพี่น้องเด้อเนี่ย กฐินก็วางไว้เต็มเลยเนี่ย พี่น้องก็มาทำบุญกันอย่างมากอย่างมายอนุโมทนาบุญด้วย บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่วัดป่าอำเภอสูงเนินเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกัน พาพามาชมบรรยากาศ ที่วัดป่าอำเภอสูงเนินทอดกฐินกันในวันนี้กฐินเขาอย่างมากอย่างมายได้วางเต็มเรียงรายเลยเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวมาเด้อก๋วยเตี๋ยววัดป่าสูงเนินนะครับก๋วยเตี๋ยววัดป่าสูงเนิน
กององค์กฐินเนี่ยกองกฐินเนี่ย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย
ฟรี ไอศครีมหลวงพ่อสว่าง
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆจากช่องพรไพศาล Channel พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ
แห่กฐิน
บรรยากาศอย่างดีเลยอนุโมทนาบุญกับพี่น้องที่มาทำบุญด้วยเด้อวันนี้
ใกล้วัดเข้ามาแล้ว
ชมบรรยากาศ
ทดสอบ
ตอนนี้ก็แห่กฐินเอากฐินมาวางบนศิลาแล้วพี่น้องนะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆแห่กฐินเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นิมนต์
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปขึ้นประจำอาสนะสงฆ์ครับนิมนต์ครับ
พามาชมบรรยากาศงานแห่กฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนินนะพี่น้องนะพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ อันนี้ก็แห่เรียบร้อยแล้ว พามาชมบรรยากาศ งานแห่กฐิน ขออนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องทุกคนเลยเด้อนี่ขอบคุณมากๆที่มาร่วมบุญ งานแห่กฐิน
โยม
มาชมบรรยากาศงานทอดกฐินที่วัด
โยมขยับออกนิดนึงนะเวลา
ป่าอำเภอสูงเนินเนี่ยพี่น้องเด้อเนี่ย
พระเดชพระคุณท่านไปพิจารณาผ้าผู้เจ้าเขาจะอยู่วัดของพวกเรา
งานทอดกฐิน มาชมบรรยากาศ งานทอดกฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนิน
ฉะนั้นหลีกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ ปล่อยแถวเอาไว้เพื่อความสะดวกในการ
พี่น้องก็มาทำบุญอย่างมากอย่างมายเลยจากช่องพรไพศาล Channel เด้อพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ
โดยพิจารณาผ้าของ
งานทอดกฐิน
พระสงฆ์
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ งานทอดกฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนินเนี่ย โอ้อนุโมทนาบุญด้วยเด้อพี่เด้อโมทนาบุญด้วย
ใครที่อุ้มพระไตรโยมขยับออกมาผู้ใดมีผ้าไตรออกมาข้างใน
โอ้ยคิดถึงมากๆเลยคิดถึงมากๆเลย บรรยากาศตอนนี้กำลังเริ่มแห่กฐินแล้วพี่น้องนะมาเด้อพี่น้องจะท่องพรไพศาล Channel เด้อมาเด้อพี่น้องเนี่ยโมทนาบุญด้วยครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแห่กฐินกันแล้วพี่น้องเริ่มแห่กฐินกันแล้วเด้อเนี่ย ได้เวลาแห่กฐินกันแล้วเนี่ยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าเนาะ
เออยังทันอยู่เด้อยังทันอยู่เด้อคอยยางคอยยาง
บรรยากาศตอนเช้าเด้อพี่น้องแห่กฐินกันแล้วเนี่ย บรรยากาศโอ้มวนซื่นโฮเซลเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาร่วมบุญกันเด้องานทอดกฐิน วัดป่าอำเภอสูงเนินเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้า ครับครับวันศิลป์ครับฮัลโหลฮัลโหลโมทนาบุญด้วยเด้อโมทนาบุญด้วย
จังอันใดหัวอันใดหางเนาะบัดนี้เนาะคือมันอยู่
โมทนาบุญนะเด้อโมทนาบุญกับพี่น้องทุกคนด้วยที่มาร่วมทอดกฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนิน
นำกันเบิดเนาะ
บรรยากาศ ตอนเช้าเนี่ย นี่ก็เริ่มแห่แล้วพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าเนี่ย ครับมาชมบรรยากาศแห่กฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนินนะพี่น้องเด้อเนี่ยโอ้ คนรองหลังไหลมาอย่างมากเลย อนุโมทนาบุญด้วยเด้อพี่พี่น้องทุกคนมาแห่กฐินกันเนี่ยอนุโมทนาบุญด้วยจากช่องพรไพศาล Channel ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ
อ่าผู้ใดก็ยังทันอยู่ยังทันอยู่
ขอบคุณมากๆมาร่วมโมทนาบุญด้วยกันเด้อเนี่ยวันนี้
ฝากไว้แน่เด้อมันเป็นของแถวไปแล้ว คอยยางคอยยางขอตัวไว้มองได้ก็จำไว้นั่นแหละ
บรรยากาศก็แห่กฐิน
เดี๋ยวครูบาอาจารย์พาไป
พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่วัดป่าอำเภอสูงเนิน แห่วันนี้ก็แห่กฐินกันเนี่ย โมทนาบุญกับพี่กับน้องเลยเด้อที่มา มาร่วมแห่กฐินที่วัดป่า อย่างมากอย่างมายเลยพี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ที่วัดป่าอำเภอสูงเนินเนาะพี่น้องเนาะ พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ วันนี้ก็แห่กฐินเริ่มแห่กันแล้วเนี่ย วันนี้ก็มาร่วมแห่กฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนินนะพี่น้องเด้อมามาร่วมแห่บุญแห่กฐินกันที่วัดป่าสูงเนินขออนุโมทนาบุญกับทุกคนเลยเด้อ บรรยากาศแห่กฐินนั่นเนี่ยโอ้สนุกสนานมากๆเลย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ย อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยเด้อเนี่ย บรรยากาศแห่กฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนินนะพี่น้องเนาะเนี่ย บรรยากาศโอ้อย่างดี
อ้าวเองก็มาอยู่นี่เหรอ
มาร่วมแห่กฐินที่วัดป่าอำเภอสูงเนินพี่น้องจากช่องพรไพศาล Channel เด้อพี่น้อง อืม ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกคนเลยเด้อ อนุโมทนาบุญด้วยอนุโมทนาบุญด้วย มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะวันนี้ก็แห่กฐินที่วัดป่า อำเภอสูงเนินพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ ร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องเลยเด้อเนี่ยสาธุสาธุนะพี่น้องเด้อเนี่ยร่วมอนุโมทนาบุญด้วย บรรยากาศตอนเช้าๆนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ งานแห่กฐิน ที่วัดป่าอำเภอสูงเนินเราเด้อพี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ งานแห่กฐิน ร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องทุกคนด้วย
เพิ่นศาลาเลยเด้อแม่เด้อเพิ่นศาลาเลย เจ้าที่รับ เจ้าที่เพิ่นศาลา เจ้าที่เพิ่นศาลาเลยเด้อ
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ แห่กฐินตอนนี้ก็แห่กฐินเสร็จแล้วเนาะเนี่ย แห่กฐินเสร็จแล้วพาพี่น้องไปดูมาชมบรรยากาศ การแห่กฐินที่วัดป่าพระสุเนินเนี่ยตอนนี้ก็แห่เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยตอนนี้ก็แห่เสร็จแล้วรอบโบสถ์ครบสามรอบแล้ว พาพี่น้องไปดูมาชมกันเนี่ย บรรยากาศแห่กฐินตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องเลยเด้อนี่พี่น้องมาให้กับทำบุญอย่างมากอย่างมายเลยก็ขอขอบคุณมากๆขอบคุณที่พี่น้องที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณพี่น้องที่เขามากดเริ่มกดไลค์ให้ก็ขอขอบคุณมากๆ ครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามารับชม
อ่าไปลงศาลาเลยเด้อ
ขอบคุณที่พี่น้องที่เข้ามากดเริ่มกดไลค์ให้ก็ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะ
ไปทอดถวายพระ เพิ่นศาลาก็นั่งนั่งมอมอจะไปนั่งใต้กกกล้วยเลยค่ะ อาเทียหลวงพ่อมามาพอดีล่มเส้นหัวัใหม่กัน
คลิปนี้ก็สวัสดีคร บ บ๊ายบาย love love